ปีนี้นักท่องเที่ยวที่จะไปเที่ยวเมืองเวนิส เมืองแห่งเรือกอนโดล่าของอิตาลี ต้องจ่ายเงินค่าเข้าแล้วล่ะค่ะ และนอกจากต้องจ่ายเงินค่าเข้าแล้วก็ยังโดนแบนการใช้ลำโพงด้วย โดยทางการนครเวนิสประกาศจำกัดกลุ่มนักท่องเที่ยวแต่ละกลุ่มที่เดินชมเมือง ห้ามเกิน 25 คนต่อกลุ่ม พร้อมประกาศห้ามใช้ลำโพงในการเล่าเรื่องต่างๆ รวมถึงห้ามกลุ่มนักท่องเที่ยวหยุดเดินในถนนแคบๆ บนสะพานและทางเดินต่างๆด้วย การประกาศห้ามครั้งนี้ถือเป็นความพยายามล่าสุดของเมือง ในการจัดการกับนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่รบกวนชีวิตประจำวันของประชาชน ซึ่งข้อบังคับใหม่นี้เองจะมีผลในเดือนมิถุนายนนี้ จะใช้ข้อบังคับเดียวกันในหมู่เกาะมูราโน บูราโน และทอเซลโลด้วย อย่างไรก็ตามข้อห้ามนี้จะต้องผ่านการลงมติจากสภาเทศบาลเมืองก่อนจึงจะบังคับใช้ได้สำหรับคนที่เดินทางไปแบบเช้าเย็นกลับจะถูกเก็บค่าธรรมเนียมการท่องเที่ยวด้วยในราคา 5 ยูโร หรือราว 200 บาท การจำกัดนักท่องเที่ยวนี้ไม่เพียงแต่จัดการเรื่องคนเท่านั้น แต่ยังช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบยั่งยืน และจัดการกับความปลอดภัยในเมืองด้วยค่ะ ตอนนี้ที่พิพิธภัณฑ์หลายแห่งในนครเวนิสก็เริ่มใช้มาตรการจำกัดนักท่องเที่ยวต่อกลุ่มไม่เกิน 25 คนแล้วเช่นกัน นอกจากนี้ความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้น หลังจากที่องค์การยูเนสโกได้ประกาศเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วว่า นครเวนิสเสี่ยงกลายเป็นเมืองที่อันตรายด้านมรดกทางวัฒนธรรม ซึ่งทางยูเนสโกก็เรียกร้องให้รัฐบาลอิตาลีทุ่มเทความพยายามสูงที่สุด และรับประกันว่าจะแก้ไขปัญหาเรื้อรังที่เกิดขึ้น สาเหตุที่สำคัญมาจากจำนวนนักท่องเที่ยวเยอะเกินไป และการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ต่อมาในเดือนกันยายนปีที่แล้วมีการประชุมเพื่อหารือเกี่ยวกับแหล่งมรดกโลกที่กรุงริยาดประเทศซาอุดีอาระเบีย เจ้าหน้าที่จากประเทศสมาชิกยูเนสโก 21 ประเทศ ตัดสินใจไม่เพิ่มเมืองเวนิสไว้ในรายชื่อมรดกโลกที่อยู่ในอันตราย ทั้งนี้รัฐบาลอิตาลีก็มีเวลาถึงเดือนธันวาคมปีนี้นะคะ 2024 ในการชี้แจงแผนการฟื้นฟูเมืองต่อที่ประชุมเรื่องแหล่งมรดกโลกอีกครั้งในปี 2025